สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พบกับผมนะครับหนุ่มโรงงานวิถีไทบ้านยุคดิจิตอลนะครับ วันนี้ผมจะมา พาท่านผู้ชมนะครับมาดู การปลูกต้นอะโวคาโดนะครับ ระหว่างเราปลูกกลางแจ้งแล้วก็ปลูกในร่ม ต้นอะโวคาโด แบบไหนจะ เติบเจริญเติบโตได้ดีนะครับอ่าครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูทางนู้นนะครับ อ่าครับตามมาเลยนะครับ อ่ามาดูต้นมาดูก่อนครับ อ่าต้นนี้ครับต้นนี้ จะเห็นว่าเราปลูก โดยใช้กล้วยนะครับเป็นร่มนะครับ แล้วก็ปลูกอะโวคาโดไว้ใกล้ๆนะครับโดยให้ กล้วยเป็นพืชพี่เลี้ยงนะครับ อ่าผลก็คือ รู้สึกว่าเจริญเติบโตได้ค่อนข้างจะดีนะครับ อ่ามีการแตกใบที่ รู้สึกว่าจะสวยงามนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับ อันนี้เราปลูกในร่มนะครับ อ่าครับ สำหรับอะโวคาโดปลูกในร่มนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะ ผมจะพาไปดูหลายๆต้นนะครับว่า แบบไหนจะดีแบบไหนจะไม่ดีนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูต้นต่อไปครับ โอเคครับเดี๋ยวท่านผู้ชมมาดูต้นต้นนี้ครับที่ ต้นนี้เป็นพระเอกสำหรับสวนเรานะครับสวนผมนะครับอ่าอะโวคาโดต้นนี้ ตอนแรกนะครับ ท่านผู้ชมท่านไหนที่ยังไม่ดูนะครับอ่าผมรบกวนไปดูคลิปของผม อ่าสวนหนุ่มโรงงานวิถีไทบ้านครับปลูกอะโวคาโดนะครับ ต้นนี้เมื่อก่อนนี่ผมปลูกแรกๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นข่าเป็นพืชพี่เลี้ยงนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น เป็นหญ้าแฝกขึ้นสูงนะครับ ก็คือรับแดดเฉพาะช่วงเที่ยงๆนะครับ และก็ตรงนี้ก็จะเป็นตอนเช้านี่เป็นกล้วยกล้วยก็จะแสงบางแสงครับก็จะได้รับแสงน้อยหน่อย โอเคครับก็มาดูแล้ว ผลตอบสนองค่อนข้างจะดีดีมากๆครับต้นนี้ครับ ก็คือมีการแตกยอดที่อวบอิ่มนะครับ อวบอิ่มสวยงามครับต้นนี้ค่อนข้างจะสวยงามอวบอิ่ม โอ้ฝนตกมาพอดีเลยครับท่านผู้ชม อ่าครับต้นนี้ตอบสนอง สำหรับ อ่าพื้นที่ของเราค่อนข้างจะดีครับ อันนี้ก็คือ รับแสงช่วงเฉพาะ ช่วงเที่ยงนะครับรับแสงช่วงเที่ยงนะครับช่วงเช้าก็ ต้นกล้วยบางนิดหน่อย แล้วก็ตอนเย็นก็ได้รับนิดหน่อยครับเพราะว่าผมเพิ่งตัดหญ้าแฝกออกไปครับ ตัดหญ้าแฝกออกไปว่าเมื่อก่อนหญ้าแฝกจะสูงนะครับ ก่อนหน้านี้ต้นข่าก็สูงนะครับเขาสูงท่วมต้นข่าครับก็คือ สรุปก็คือนะครับ อะโวคาโดเอ่อสรุปก็คืออะโวคาโดครับ สวนเรานะครับ จะ ชอบแสง อะโวคาโดนะครับ พื้นที่ระยองครับ เป็นจังหวัดระยองแล้วกันนะครับ ของเราจะ ชอบแสงช่วงแรกก็เป็นไลๆนะครับ แสงไลๆก็คือไม่ไม่แสงจ๋าเลยไม่ไม่ไม่เป็นที่โล่งนะครับ อันนี้สำหรับอะโวคาโดปลูกช่วงแรกๆนะครับ อ่าค่อนข้างจะได้ผลถ้า ถ้าเป็นถ้าเป็นพื้นที่โล่งเลย รับแสงเต็มๆครับ ก็คือรับแสงทั้งเช้าถึงเย็น การตอบสนองพื้นที่ดินค่อนข้างจะ อ่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ครับ โอเคครับ อ่า สำหรับ อ่านะครับท่านผู้ชมมาดูต้นอะโวคาโดต้นต้นนี้นะครับ อันนี้จะปลูก กลางแจ้งนะครับ กลางแจ้งโดยจะมีร่ม ต้นกล้วยนะครับ ตอนเย็นๆขึ้นมานิดนึงครับ แต่ว่า บริเวณนี้จะโล่งนะครับ ก็อันนี้ปลูกนานกว่าต้นปลูกก่อนกว่าต้น ต้นที่เราให้ไปดูก่อนหน้านี้นะครับ ก็รู้สึกว่าจะเจริญเติบโตค่อนข้างจะช้านะครับ ค่อนข้างจะช้า แต่ก็มีการ แตกแตกยอดใหม่นะครับ นี่นะครับ อันนี้เราปลูกเผื่อนะครับ เผื่อตาย อันนี้เป็นช่วงแรก ๆ ที่เรา ปลูกต้นอะโวคาโดนะครับ อ่าครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกต้นหนึ่งที่ปลูกกลางแจ้งนะครับ ว่าจะ ได้ผลดีแบบไหนบ้างครับอ้าวตามมาครับทางนี้ครับ อ่าต้นนี้เหมือนกันครับนี่ครับ ต้นต่อมาก็ เป็นที่โล่งเหมือนกันนะครับ โล่ง พื้นที่โล่งๆครับ นี้ อันนี้เช้าๆก็จะได้ร่มจากกล้วยนิดนึงนะครับ ต้นนี้ครับ ตอนเย็นก็จะมีร่ม กล้วยนิดนึงครับ ก็คือ ใช้แสงไลๆนะครับ นี่ครับ จะ ใช้แสงไลๆแต่ว่าช่วงเที่ยงจะโดนแดดเต็มที่ครับ ช่วงเที่ยงเที่ยงครับ ดูนะครับ อันนี้ มีการ ตอบสนองเป็นยังไงครับ ก็ ถือว่า โอเคครับ โอเค คือไม่ไม่ร่มไม่ร่มแล้วก็ไม่แดดมากครับ ถือว่าใช้ได้ครับ อันนี้ก็ปลูกปลูก พร้อมกับต้นที่ผ่านมาตะกี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูต้นต่อไปที่ปลูกในร่มครับอ่ะตามมาดู อ่ะตามมาดูเลยนะครับ นี่นะครับ ต้นนี้ ต้นนี้จะเห็นว่าผมปลูก ไว้ในร่ม ของต้นกล้วยเลยนะครับ โดยใช้กล้วยเป็นพืชพี่เลี้ยงครับ โดยจะค่อนข้างจะได้รับแสงแดดค่อนข้างน้อยนะครับ อยู่ในร่มเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ ดูแล้วก็ ก็ ถือว่าไม่ไม่ ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ครับก็ ก็ถือว่า ไม่ขี้เหร่ก็คือมีการตอบสนองก็คือการ แตกยอดใหม่ แตกยอดใหม่ครับ นี่ครับอันนี้คือปลูกในร่มเลย อ่าครับเดี๋ยว ต้นต่อไปเราก็จะไปดูต้นที่ ปลูกกลางแดดครับตามดูทางนู้นครับมาตามไปดูทางนู้น อันนี้ ก็ ร่ม แสงไรๆครับก็คือจะได้รับแสงแดด จัดที่ช่วงเช้าๆครับในช่วงเช้าก็แสงจะมาด้านนี้ครับ อันนี้ก็เป็นอะโวคาโดเหมือนกัน ส่วนตอนเย็นตอนเย็นนะครับ แสงมาฝั่งนี้ครับ เข้าเต็มที่ครับ เข้าเต็มที่ครับ ก็คือจะเย็นรับแสงเต็มที่ เช้ารับแสงเต็มที่ครับ ต้นค่อนข้างจะโตค่อนข้างจะช้านะครับอันนี้เป็นที่โล่งนะครับ อันนี้เป็นที่โล่งครับ เพราะว่าคลิปก่อนนู้นที่ผมปลูกครับท่านผู้ชมท่านไหนที่ยังไม่ได้ ไม่ได้ดูครับก็กลับไปดูได้นะครับปลูกอะโวคาโดช่วงแรกๆครับอันนี้ผมจะปลูกช่วงต้นฤดูฝนนะครับ สำหรับต้นนี้นะครับ อ่าครับก็ ค่อนข้างจะแตกใบค่อนข้างจะช้านิดนึง แต่ก็มีการตอบสนองที่ ก็ใช้ได้ครับใช้ได้ครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นต่อไปครับที่เรา เดี๋ยวจะไปดูต้นอีกต้นนึง ที่ผมปลูกในร่มเลยครับอันนี้ผมทดลองปลูก ผมจะทดลองปลูกหลายๆหลายๆพื้นที่นะครับ เพื่อจะเป็นแนวทางในการ ปลูกอะโวคาโดของเราต่อไปครับว่า ปลูก แสงจัด แล้วก็ปลูกในร่มแล้วก็แสงไรๆนะครับ ว่าอันไหนจะ work อันไหนจะดีครับผมก็จะ ทดลองไปเรื่อยๆครับจนกว่าของเราที่จะได้ข้อสรุปครับเดี๋ยวเราไปดูต้นต่อไปครับไปไปดูต้นนู้นครับไป ท่านผู้ชมมาดูอีกต้นหนึ่งครับต้นนี้ครับอ่าดูต้นนี้ใกล้ๆเลยครับ ต้นนี้ ต้นนี้ผมว่า เราปลูก ก็คือให้ ใต้ร่มกล้วยเลยเหมือนต้นแรกนะครับอยู่ในร่มเลยนะครับ การตอบสนองค่อนข้างจะดีนะครับ มีการแตกใบที่ค่อนข้างสวยงามครับสวยงามสวยงามครับต้นนี้ครับ ต้นนี้ปลูกในที่ร่ม โดยรับแสงเฉพาะช่วงบ่ายนะครับ ช่วงเช้าก็มี ร่มของกล้วยบัง ช่วงเช้าแสงมาด้านนี้นะครับ ช่วงเช้าแสงจะเข้าด้านนี้แต่ช่วงเย็น แสงเข้ามา ได้น้อยครับช่วงเย็นแสงเข้ามาได้น้อย ช่วงช่วงเที่ยงนี่จะมีร่มกล้วยคุม โอเคครับต้นนี้รู้สึกว่าตอบสนองดีเหมือนต้นที่หนึ่งครับ มีการแตกยอดนี่ครับมีการแตกยอด รากค่อนข้างจะเดินดีครับ อ่าครับ โอเคครับ สรุปก็คือ อ่าอะโวคาโดนะครับ ที่ผมทดลองนะครับ จากการทดลองผมปลูกนะครับ จากการทดลองปลูกค่อนข้างจะ ผลก็คือต้นอะโวคาโดที่ปลูกในที่ร่มนะครับ จะร่มๆหน่อยครับ จะใช้พืชก็คือกล้วยเป็นพืชพี่เลี้ยง จะค่อนข้างจะเจริญเติบโตได้ดีนะครับ อันนี้สำหรับผมในการทดลองของผมนะครับ แต่ว่า ท่านอื่นๆที่ว่าทดลองแล้วที่ได้ดีครับ ก็ ก็แนะนำได้ครับ ก็คืออันนี้เราสำหรับการทดลองปลูกครับ อ่า สำหรับคลิปนี้ท่านผู้ชมนะครับ ท่านไหนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ครับ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ